สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมภาพนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ จำหน่าย ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับธปท.จัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนื่องในโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ จำนวนนะครับสิบล้านฉบับนะครับเริ่มจำหน่ายนะครับยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับธปท.นะวันที่ยี่สิบนะครับมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานายเศรษฐพุทธนะครับสุทธิวานนท์พุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแถลงว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาส แลกธนบัตรไว้เป็นที่ระลึกและมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทำธนบัตรที่ระลึกในชนิดราคาหนึ่งร้อย บาทนะครับจำนวนทั้งสิ้นสิบล้านฉบับนะครับโดยธนบัตรได้รับการออกแบบเป็นแนวตั้งนะครับ เพื่อให้พระบรมสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความโดดเด่นงดงาม มีความพิเศษแตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปและได้จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง บนวัสดุโพลิเมอร์นะครับเพื่อให้มีความทนทานรวมทั้งมีเอกลักษณ์ต่อต้านการปลอมแปลงอย่างครบถ้วนนะครับ ธนบัตรที่ระลึกนี้สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายโดยจ่ายแลกในราคาฉบับละหนึ่งร้อยบาท พร้อมกันนี้ธปท.ได้จัดทำแผนพับ แผ่นพับนะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกดังกล่าวจำนวนสองล้านชุดเพื่อจำหน่ายในราคาชุดละสิบบาท โดยรายได้จากการจำหน่ายแผ่นพับทั้งหมด จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะครับ สำหรับนะครับธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทั้งนี้นะครับประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อขอแลกธนบัตร ที่ระลึกได้ที่ธนาคารพาณิชย์ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและศูนย์การเรียนรู้นะครับ ธปท.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชม หากใครที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับติดต่อขอได้ธนบัตรได้ที่ธนาคารพาณิชย์นะครับเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ